สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปเรื่องราวข่าวสารของวงการฟุตบอลนะครับ เกี่ยวข้องกับในเรื่องของตลาดซื้อขายนักเตะกันนะครับ ซึ่งคลิปนี้แน่นอนครับ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะครับ ว่ามีความเคลื่อนไหวของแต่ละสโมสร ข่าวที่มีข่าวเชื่อมโยงนักเตะคนนั้นคนนี้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาเริ่มต้นกันนะครับ สำหรับประเด็นเรื่องแรกครับ มีรายงานจาก Daily Mail นะครับ ก็ได้มีการรายงานกันออกมาครับ สื่อดังของอังกฤษสื่อนี้บอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยยังไม่ล้มเลิกแผนการดึงตัวแจ็คกรีลิชกองกลางตัวเก่งจากแอสตันวิลล่าในช่วงมกราคมนะฮะ รวมทั้งในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าด้วย ถ้าเกิดมกราไม่ได้ซัมเมอร์ปีหน้าก็ยังคงให้ความสนใจนะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของกรีลิชณปัจจุบันเนี่ยต้องยอมรับนะฮะว่าราคามันแตกต่างจากช่วงซัมเมอร์ก่อนนะครับ เพราะว่ากรีลิชเนี่ย เพิ่งต่อสัญญาระยะยาวออกไปเองนะครับ แล้วก็ต่อยาวจนถึงปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะมีค่าตัวสูงในระดับ แปดสิบ ล้านปอนด์ได้ ซึ่งกรีลิชเนี่ยที่ผ่านมาก็โดนพูดมาโดยตลอดนะครับว่าน่าจะเข้ามาเป็นตัวทดแทนปอป็อกบานั่นเองนะครับ นี่คือเรื่องแรกที่น่าสนใจเกี่ยวกับสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนประเด็นที่สองครับมีข่าว gossip กันออกมาครับก็คือเรื่องราวของแมนยูอยู่นะครับ มีรายงานกันออกมาครับว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยก็ได้มีการหวนกลับมาล่าตัวดีแคลนไรซ์อีกครั้งหนึ่งครับ เป็นมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมนะฮะ ซึ่งมีข่าว gossip กันออกมาว่าแมนยูเนี่ยได้มีการติดต่อไปยังสโมสรเวสต์แฮมถึงโอกาสที่จะเจรจาดึงตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งรายนี้นะฮะ แต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะว่าเวสต์แฮมต้องการค่าตัวสำหรับดีแคลนไรซ์ในระดับ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์เลยทีเดียวนะครับ ถือว่าไม่ใช่เรื่องง่าย แล้วก็มีเชลซีอีกหนึ่งทีมที่ให้ความสนใจด้วยนะครับ ประเด็นที่สามเกี่ยวแมนยูครับ ก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเซร์คิโอโรเมโรครับ รายงานล่าสุดจาก Daily Mail ครับ สื่อของอังกฤษบอกว่าไบรตันเป็นอีกสโมสรหนึ่งที่ต้องการดึงตัวเซร์คิโอโรเมโรผู้รักษาประตูตัวสำรองของทางแมนยู ไปเพิ่มเติมในตำแหน่งผู้รักษาประตูของทีมพวกเขานะครับ หลังจากมีรายงานว่าทางแมตต์ไรอันเนี่ยก็เตรียมที่จะย้ายทีมในช่วงมกราคมนี้ด้วยครับ ก็เลยหาตัวทดแทนซะเลยนะครับ ซึ่งโรเมโรไหนๆแมนยูไม่ได้ใช้แล้วไบรตันก็น่าจะขอกันไปนะครับ นี่คือรายงานเกี่ยวกับโรเมโรของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลครับ มีรายงานล่าสุดครับ รายงานกันออกมาว่าลิเวอร์พูลเนี่ยตกเป็นข่าวว่ากำลังให้ความสนใจโรแมงซาอิสนะฮะ แนวรับตัวเก่งของทางวูฟแฮมตัน ซึ่งตอนนี้ลิเวอร์พูลก็มีปัญหาแนวรับอยู่พอดีนะครับ โชเอลมาติปเนี่ยก็ เอ่อเหมือนกับมีอาการบาดเจ็บรบกวนโดยตลอดนะครับเฟอร์จิลฟานไดก็ยังไม่มีสภาพร่างกายแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับยังคงได้รับบาดเจ็บอยู่โจโกเมสก็ยังบาดเจ็บอยู่ หลายๆแนวรับของทางลิเวอร์พูลบาดเจ็บหมดฮะก็เลยทำให้ไม่แปลกใจครับที่ลิเวอร์พูลจะมีข่าวเชื่อมโยงเกี่ยวกับแนวรับรายใหม่ซึ่งทางซาอิสเนี่ยผลงานก็ดีด้วยแล้วก็มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับนี่คือข่าวเชื่อมโยงระหว่างลิเวอร์พูลกับซาอิสแนวรับของทางวูฟแฮมตัน อีกหนึ่งข่าวของลิเวอร์พูลครับ รายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคครับสื่อท้องถิ่นของลิเวอร์พูลนั่นเองนะครับ มีรายงานกันออกมาครับว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่มีแผนที่จะปล่อยตัวดีวอกโอเรงกี้กองหน้าตัวสำรองออกจากทีมในช่วงมกราคมนี้ฮะถึงแม้ว่าที่ผ่านมาดีวอกโอเรงกี้จะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายออกจากทีมอย่างหนักก็ตามแล้วก็มีข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนนะครับว่ากำลังจะไปวูฟแฮมตันแต่ว่าตอนนี้ก็ชัดเจนตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับ อีกหนึ่งข่าวที่น่าสนใจของทางลิเวอร์พูลครับล่าสุดเนี่ยลิเวอร์พูลก็ได้มีการจัดการคว้าตัวสเตฟานไบเซติส แนวรับดาวรุ่งวัย สิบหก ปีจากเซลตาบิโกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีรายงานเปิดเผยจาก The Atlantic นะครับแล้วก็อีกหลายสื่อในอังกฤษด้วยยืนยันชัดเจนเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับก็แนวรับรายใหม่ดาวรุ่งนะครับ เรื่องราวของแจ็ควิลเชียร์กันหน่อยนะครับมีข่าวเชื่อมโยงออกมาอย่างไรกันบ้างล่าสุดเนี่ยบอร์นมัธทีมจากลีกแชมเปี้ยนชิพเนี่ยมีภาษีที่ดีกว่าครับที่จะได้ตัวแจ็ควิลเชียร์ไปนะครับแบบไร้ค่าตัวก็มีหนึ่งทีมนะจริงๆแล้วมีเรนเจอร์จากสกอตแลนด์ด้วยนะครับแต่ว่าดูเหมือนว่าทางบอร์นมัธก็น่าจะ มาเป็นตัวเต็งมากกว่านะครับวิลเชียร์ก็น่าจะเลือกย้ายไปบอร์นมัธด้วยนะฮะก็มัน win-win ทั้งสองฝ่ายนะครับแบบค่าตัวฟรีกันไปนะครับ แล้วก็ เรื่องราวของท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับ มีรายงานล่าสุดครับจากสื่ออังกฤษฮะ อีกหลายๆสื่อเลยนะครับก็มีการเล่นข่าว gossip กันออกมาว่าสเปอร์เนี่ยอาจจะต้องสูญเสียฮูโกยอริสนะฮะผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมนะครับซึ่งมีข่าวว่าฮูโกยอริสเนี่ยน่าจะมีการเลือกย้ายไป ร่วมงานกับมาริซิโอ ปอเชติโนที่ เป เอส เช นั่นเองครับซึ่งพอเองก็เป็นเจ้านายเก่าของฮูโกยอริสนั่นแหละนะครับก็โอเคน่าจะได้ย้ายกันไปนะครับส่วน เรื่องอื่นๆนะครับคาดว่าน่าจะมีการมองหาผู้รักษาประตูรายใหม่เพิ่มเติมนะสำหรับเปเชก็คือแซมจอห์นสโตนนะฮะของทางเวสต์บอมด้วยดีโน่ของทางแมนยูก็ถือว่าเป็นเป้าหมายของทางสเปอร์ด้วยนะฮะถ้าเกิดทางฮูโกยอริสย้ายออกจากทีมนะครับก็รอติดตามกันดูนะครับในเรื่องของการหาผู้รักษาประตูรายใหม่นะครับ ส่วนเรื่องราวต่อมาครับก็เป็นเรื่องราวของอาร์เซนอลนะครับมีเรื่องราวอย่างไรกันบ้าง ล่าสุดเนี่ยสปอร์ตวิวนะฮะรายงานกันออกมาว่า ทางอาร์เซนอลเนี่ยเตรียมที่จะเดินหน้าล่าตัวโยเรนบรันต์นะฮะกองกลางตัวรุกของทางดอร์ทมุนด์มาเสริมแนวรุกเพิ่มเติมนะครับคือคนที่รายงานเนี่ยเป็น tier หนึ่งจากสปอร์ตบิลครับอย่างคริสเตียนฟอลด้วยนะครับเป็นนักข่าวชื่อดังนะฮะที่การันตีหลายๆดีลเกิดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เชื่อกันว่าทางอาร์เซนอลน่าจะจริงจังเกี่ยวกับดีลนี้ด้วยนะครับเพราะว่า ในดีลของฮัสเซมอาวาเนี่ยมันยากนะครับค่าตัวอาจจะสูงหน่อยแต่ว่าทีเนี้ยพอมันไม่ได้อาวาแล้วก็ต้องหาเป้าหมายเพิ่มเติมกันไปซึ่ง จูเลียนบาร์นเนี่ยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งของทางอาร์เซนอลนะครับ ส่วนเรื่องราวของยูเวนตุสนะฮะมีรายงานออกมาอย่างไรครับล่าสุดจากกันโชเมกาโต้ครับสื่อดังของอิตาลีนะครับเขาบอกว่ายูเวนตุสก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทีมครับที่ให้ความสนใจดาวิดอาราบานะฮะ ร่วมกับหลายๆทีมในยุโรปครับทั้ง ยูเวนตุสหนึ่งแหละนะครับเชลซีซิตี้เรอัลมาดริดแมนยูลิเวอร์พูลหลายๆทีมนะครับประมาณเกือบเกือบสิบทีมได้ที่ให้ความสนใจเดวิดอาราบาแต่ว่ายูเว่เนี่ยเขาพร้อมที่จะทุ่มทุนมากกว่าทีมอื่นๆนะครับโดยการที่มีการยื่นค่าเหนื่อยระดับสูงให้กับเดวิดอาราบาไว้พิจารณาเลยนะครับเพราะฉะนั้นรอติดตามกันนะครับว่าเดวิดอาราบาจะเลือกย้ายไปทีมไหนนะครับ แล้วก็เรื่องราวของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับมีรายงานที่สุดช็อกเลยฮะ รายงานล่าสุดครับมีคริสเตียนฟอลเนี่ยนะครับ tier หนึ่งจากฝั่งเยอรมันหรือว่าเป็นนักข่าวของทางสปอร์ตบิลเนี่ยให้ข้อมูลมานะครับว่าสโมสรซิตี้เนี่ยเตรียมที่จะ มีการทุ่มเงินแบบบ้าคลั่งครับในราคา เก้าสิบ ล้านปอนด์ครับเพื่อขอซื้อตัวแฮร์รี่เคนจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับมาแทนที่เซร์คิโอโรเมโรที่อายุเริ่มมากนะครับแล้วก็จ่อที่จะอำลาทีมแล้วนะฮะซึ่งแฮร์รี่เคนก็ถือว่าเป็นนักเตะที่ มีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษอยู่แล้วแล้วก็ผลงานสม่ำเสมอด้วยกระหน่ำประตูได้มากมายเพราะฉะนั้นไม่ใช่เรื่องแปลกที่ซิตี้จะให้ความสนใจแต่ดูแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนครับเพราะว่าสเปอร์กับซิตี้เป็นคู่แข่งร่วมลีกกันนะครับถ้าจะย้ายจริงๆเนี่ยเชื่อได้ว่าน่าจะมากกว่า เก้าสิบ ล้านปอนด์ครับนะก็ติดตามมาดูนะครับว่าจะเป็นข่าวจริงไหมนะฮะเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนไปซิตี้ แล้วก็เรื่องราวของเดมารายเกนะครับมีรายงานล่าสุดครับเกี่ยวกับแนวรุกส่วนเกินของเลสเตอร์รายนี้ฮะล่าสุดมีข่าวว่าเตรียมที่จะเลือกย้ายทีมครับซึ่งสองทีมที่ให้ความสนใจณปัจจุบันเนี่ยก็เป็นโรม่าจากลีกอิตาลีแล้วก็เบนฟิก้าจากลีกโปรตุเกสนั่นเองนะครับที่ให้ความสนใจแนวรุกรายนี้นะฮะ ก็หลักๆก็ไม่ได้อยู่ในแผนการทำทีมของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะครับก็เลยเตรียมที่จะปล่อยตัวกันไปนะครับในช่วงมกราคมนี้เลยนะฮะ ปิดท้ายกันครับเป็นเรื่องราวของทางเซาท์แฮมป์ตันนะครับล่าสุดเซาท์แฮมป์ตันเนี่ยก็ประกาศต่อสัญญาฉบับใหม่กับทางสจ๊วตอาร์มสตรองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะเป็นระยะเวลาสามปีครึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับหลังจากที่ช่วยทีมมา อย่างที่จะโอเคอยู่นะครับในระดับหนึ่งนะในเรื่องของฟอร์มการเล่นแล้วก็ในเรื่องของเอ่ออยู่กับทีมมานะครับก็ในช่วงระยะหนึ่งแล้วนะครับแล้วก็โดนต่อสัญญาไปแบบระยะยาวนะครับก็สามปีครึ่งก็ถือว่ายาวเหมือนกันนะครับแล้วก็ ว่ากันว่าตอนนี้ทางเซาท์แฮมป์ตันก็เตรียมที่จะต่อสัญญานักเตะ อื่นๆด้วยนะครับนอกจากสจ๊วตอาร์มสตรองเนี่ยยังมีนักเตะอื่นๆที่เซาท์แฮมป์ตันกำลังเจรจาอยู่นะครับในทีมก็คือขยายสัญญากันออกไปอีกนะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับเกี่ยวข้องกับตลาดซื้อขายนักเตะหยิบยกมาพูดถึงกัน แฟนบอลคิดเห็นอย่างไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันเข้ามาได้ครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ